ท่ามกลางสงครามในยูเครนที่ดูเหมือนจะยืดเยื้อไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ อยู่ๆก็มีสัญญาณที่น่าสนใจมากๆ ถูกส่งออกมาจากฝั่งปูติน ตรงไปยังทำเนียบขาวเลยทีเดียว คำถามก็คือ สัญญาณนี้จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่พลิกเกมสงครามทั้งหมดได้จริงหรือเปล่า เรามาหาคำตอบเบื้องลึกเบื้องหลังไปพร้อม ๆ กันครับ ทีนี้คำถามใหญ่ที่ตามมาเลยก็คือ สัญญาณที่ว่าเนี่ยมันคือการยื่นกิ่งมะกอกเพื่อสันติภาพจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่หมากอีกตัวหนึ่งบนกระดานเกมการทูตอันซับซ้อนของปูตินกันแน่ คือต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้ยินแต่วาทะที่แบบแข็งกร้าวจากฝั่งรัสเซียมาตลอดใช่ไหมครับ แต่จู่ๆเลยนะ ปูตินกลับเปลี่ยนท่าทีแบบพลิกฝ่ามือเลย เขาส่งสัญญาณออกมาว่า เอ้ย พร้อมจะคุยเรื่องแผนสันติภาพที่สหรัฐเสนอ โอ้โห แค่นี้แหละครับ สร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วเวทีการเมืองโลกเลย เรามาดูคำพูดเป๊ะๆของปูตินกันนะครับ ประโยคที่บอกว่าแผนของสหรัฐเนี่ยอาจเป็นพื้นฐานสำหรับการเจรจาได้ โห คำนี้แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย เพราะอะไร เพราะปกติเนี่ยข้อเสนอจากฝั่งตะวันตกจะถูกปัดตกหมด การที่เขาเปิดช่องมาแบบนี้ มันเลยเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดามากๆ แล้วก็ทำให้ทุกสายตาต้องจับจ้องไปที่เขาในทันที โอเค พอพูดถึงการเจรจาแล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้ข้อเสนอจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ มีอะไรบ้างที่อยู่บนโต๊ะเจรจา แล้วอะไรคือเส้นแดงหรือว่าจุดที่แบบต่อรองไม่ได้เด็ดขาดของแต่ละฝ่าย เอาละมาดูฝั่งสหรัฐกันต่อนะครับ ข้อเสนอของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแผนหลายองค์ประกอบนะครับ หลักๆก็คือมีการหยุดยิงนะถอนกำลังทหารออกไป แล้วก็ให้มีองค์กรระหว่างประเทศเข้ามาช่วยกำกับดูแลสถานการณ์ ถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือ ความพยายามที่จะจบสงคราม โดยที่ยูเครนยังคงอธิปไตยของตัวเองไว้ให้ได้มากที่สุดนั่นเอง พอมาดูเทียบกันแบบนี้ โอ้โห ชัดเลยครับว่าทั้งสองฝ่ายนี้เหมือนยืนอยู่คนละฝั่งของหน้าผาเลยนะ คือฝั่งสหรัฐเนี่ยเป้าหมายหลักคือรักษาอธิปไตยของยูเครนไว้ให้ได้ แต่รัสเซียกลับบอกว่าไม่ได้ ต้องยอมรับดินแดนที่เราผนวกเข้ามาแล้วนะ แถมยังไม่พอยูเครนต้องถอนทหารออกจากพื้นที่ที่รัสเซียควบคุมด้วย เห็นไหมครับว่ามันเป็นจุดที่ต่างกันแบบสุดขั้วจริง ๆ แล้วนี่แหละครับคืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดเลยของการเจรจาคำนี้ ทีนี้เราลองมาเจาะลึกมุมมองของผู้เล่นหลักทั้ง 3 ฝ่ายกันดีกว่าครับว่า รัสเซีย สหรัฐอเมริกา แล้วก็ยูเครนเนี่ยเขามองสัญญาณนี้กันยังไง ใครได้ใครเสีย แล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังท่าทีของแต่ละฝ่ายบ้าง เริ่มที่ฝั่งรัสเซียก่อนเลยนะครับสำหรับปูตินแล้วเนี่ยคู่เจรจาตัวจริงไม่ใช่ยูเครน แต่คือสหรัฐอเมริกาครับ ในมุมมองของเครมลินเนี่ยรัฐบาลเคียฟก็เป็นเหมือนผู้รับคำสั่งจากตะวันตกเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการที่เขาส่งสัญญาณตรงไปที่วอชิงตันเลยเนี่ยมันก็คือการคุยข้ามหัวไปหาคนที่มีอำนาจตัดสินใจจริง ๆ ซึ่งก็เป็นการพยายามคุมเกมการทูตทั้งหมดไว้ในมือนั่นเองครับ ตัดภาพมาที่ฝั่งสหรัฐกันบ้าง สถานการณ์ก็เรียกว่าตกที่นั่งลำบากไม่แพ้กันเลยนะครับ คือถ้ามองในประเทศเนี่ยก็มีแรงกดดันทางการเมืองเรื่องงบประมาณมหาศาลที่ส่งไปช่วยยูเครนใช่ไหมครับ ส่วนในเวทีโลกก็ต้องรักษาหน้าในฐานะมหาอำนาจเอาไว้ ดังนั้นการผลักดันแผนสันติภาพเนี่ยมันเลยเหมือนเป็นทางออกที่ดีที่สุดในตอนนี้ เพื่อจัดการความขัดแย้งนี้ไม่ให้ถูกมองว่าล้มเหลว แล้วก็ยังรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองเอาไว้ได้ด้วย แน่นอนครับว่าสำหรับยูเครนแล้ว พวกเขามองเกมนี้ด้วยความหวาดระแวงแบบสุดๆ ไปเลยครับ ทางผู้นำยูเครนย้ำชัดเจนเลยนะว่า สันติภาพแบบไหนก็ตามที่ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียดินแดนเนี่ยมันไม่ยั่งยืน มันไม่ใช่สันติภาพที่แท้จริง แต่มันเป็นแค่การหยุดพักรบชั่วคราว เพื่อเปิดโอกาสให้รัสเซียได้ฟื้นกำลัง แล้วก็กลับมาโจมตีใหม่อีกครั้ง ซึ่งมันเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดที่พวกเขาไม่อยากจะเจอซ้ำอีกแล้ว แล้วประเทศเพื่อนบ้านล่ะครับ เขารู้สึกยังไง ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าบ้านข้างๆ เรามีเรื่องกันใหญ่โต เราก็ต้องกังวลเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ กลุ่มประเทศยุโรปตะวันออกก็รู้สึกแบบนั้นเป๊ะๆเลย พวกเขากำลังจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด ชนิดที่ว่าไม่กระพริบตาเลยทีเดียว โดยเฉพาะกลุ่มที่กังวลหนักที่สุดเลยนะครับ ก็คือโปแลนด์ แล้วก็กลุ่มรัฐบอลติก ซึ่งก็คือลัตเวีย ลิทัวเนีย แล้วก็เอสโตเนีย ประเทศเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่อยู่แถวหน้าสุดๆ คือมีพรมแดนติดกับความขัดแย้ง แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่ต้องบอกว่ามีบาดแผลกับรัสเซียมาอย่างยาวนานด้วย ความกลัวของพวกเขาเนี่ยมันหยั่งรากลึกมาจากบทเรียนในประวัติศาสตร์เลยนะครับ คือเขามองว่าถ้าวันนี้โลกยอมประนีประนามกับรัสเซีย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการเปิดประตูให้รัสเซียขยายอิทธิพล หรือรุกรานประเทศอื่นได้อีกในอนาคต เพราะประสบการณ์ในยุคสงครามเย็นมันสอนพวกเขามาตลอดว่า เป้าหมายที่แท้จริงของรัสเซียอาจจะเป็นการท้าทาย หรือรื้อระบบความมั่นคงของยุโรปที่เคยมีมาทั้งหมด โอเค ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นกันบ้างนะครับ ซูมเอาท์ออกมาจากแค่ในยุโรป มาดูในระดับภูมิรัฐศาสตร์โลกกันเลย เพราะว่าผลลัพธ์ของการเจรจาที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่กับยูเครนหรือรัสเซียเท่านั้น แต่มันคือการเดิมพันอนาคตของระเบียบโลกทั้งใบเลยก็ว่าได้ แรงจูงใจเบื้องหลังของทุกฝ่ายเนี่ยมันซับซ้อนมากครับ ถ้าจะให้สรุปปัจจัยหลักๆ ที่ผลักดันให้เกิดเกมการทูตครั้งนี้ขึ้นมานะ ก็จะมีตั้งแต่ 1 เลยคือแรงกดดันทางเศรษฐกิจภายในรัสเซียเอง 2 คือเรื่องการเมืองภายในของสหรัฐเอง 3 คือสถานการณ์ในสนามรบที่มันยืดเยื้อแล้วก็มีการสูญเสียเกิดขึ้นมากมาย และสุดท้ายคือความต้องการของรัสเซียเองที่อยากจะกลับมาเป็นฝ่ายคุมเกมการทูต คือทุกอย่างมันเหมือนบีบให้ทุกฝ่ายต้องเริ่มหาทางลงจากหลังเสือกันแล้ว ดังนั้นนะครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่การหาทางยุติสงครามนะ แต่มันมีความหมายที่ใหญ่กว่านั้นมาก มันคือการพยายามจัดระเบียบอนาคตความมั่นคงของยุโรปใหม่ มันคือการกำหนดบทบาทของนาโต้กันใหม่ แล้วมันก็คือการสร้างสมดุลน้ำหนักของโลกขึ้นมาใหม่ พูดง่ายๆ คือผลลัพธ์ของมันเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดหน้าตาของโลกเราไปอีกหลายสิบปีข้างหน้าเลยทีเดียวครับ และสุดท้ายนะครับคำถามสำคัญที่ยังคงไม่มีใครตอบได้ก็คือ สัญญาณจากปูตินในครั้งนี้มันจะนำไปสู่บทใหม่ของการทูต เป็นประตูไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืนจริง ๆ หรือ มันจะเป็นแค่จุดเริ่มต้น เป็นฉากแรกของความขัดแย้งครั้งใหม่ ที่อาจจะซับซ้อนและอันตรายยิ่งกว่าเดิม นี่คือคำถามที่มีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะให้คำตอบกับเราได้ และแน่นอนว่าทั่วทั้งโลกก็กำลังกลั้นหายใจรอดูอยู่ครับ